สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับเบส
คือถ้าสมมติว่าเนี่ยคนขับเนี่ยไม่ใช่จูนเนอร์ เราต้องขับยังไงให้ถูกใจจูนเนอร์
เพื่อบอกอาการให้จูนเนอร์ใช่ไหม
ถูกไหม ใช่บอกกับไกด์ให้จูนเนอร์รู้สมมติว่าคุณเป็น คนขับ ตำแหน่งใหม่ให้กับจูนเนอร์อย่างแรกเลยคือ คุณต้องกล้ากดคันเร่งเต็ม ไม่ใช่แบบเป็นคนขี้กลัวคือถ้าคนขี้กลัวกดไปตกใจไม่ดูมอนิเตอร์ไม่ดูอะไรเลยต้องเอาคนที่แบบว่าใจถึงแต่ไม่ได้แบบ จะเอาคนใจถึงเพื่อให้ไปขับอันตรายนะคือคนใจถึงอะต่อให้ขับเร็วแค่ไหนเขาจะมีสติมีสมาธิเพื่อที่จะเช็คว่า ค่าสูงสุดของรถเนี่ยตอนที่มันแบบซัดเนี่ยมันมีอะไรอันตรายไหมนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวคนขับลองกดดูครับ เนี่ย คนขับก็ต้องนิ่งถ้าดูรอบดูว่ามีควันดำไหมดูความเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่บางคนแบบพอขับเร็วๆอ่ะก็จะรู้สึกว่าตกใจก็จะไม่มีสมาธิพอที่จะดู ค่าต่างๆอาจจะแบบดูรอบสมมติมันมีควันดำออกมาตอนรอบ3,000ไปแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่วิตกกังวลคนตกใจก็จะดูให้กับจูเนอร์ไม่ได้จูเนอร์ก็จะทำงานยากและอย่างตอนนี้พี่วินัยคือนิ่งมากเพราะว่าเขามีประสบการณ์อยู่แล้วเขาเป็นจูเนอร์ด้วยนะครับ
เมื่อกี้ตอนขับออกไปใช่ไหมก็ดูตั้งแต่กดคันเร่งเต็มตั้งแต่เริ่มต้นยัน
ครับ
สุดรอบเลยสุดรอบของมันก็คือเปลี่ยนเกียร์ก็คือ 4,000 รอบโดยประมาณเมื่อกี้ 4,000 กว่ารอบแล้วเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ เริ่มใหม่ ก็จะต้องดูรอบดูความเร็วดู ควัน อย่างเมื่อกี้รถยังไม่มีควัน
ใช่
ก็ถือว่า ปกติ
แล้วอย่างนี้ต้องแจ้งอะไรกับจูนเนอร์ไหมครับ
ก็แจ้ง tuner ว่ารถไม่มีควันนะ จูเนอร์จะลองจูนเพิ่มไหมโดยที่
อ่า
tuner ก็จะต้องดูว่า ไอ้ค่าที่เขาจูนอ่ะมันเยอะหรือยัง หรือดูมอนิเตอร์ต่างๆในโปรแกรมจูนอ่ะว่า ถึงค่าที่เหมาะสมหรือยัง นะ
ส่วนฝั่งจูเนอร์ก็จะดูว่า แรงดันอ่ะมันเยอะไหมที่ลูกค้ากดเมื่อกี้นี้หรือที่คนขับกดเมื่อกี้นี้นะครับก็เมื่อกี้ผมดูและแรงดันเนี่ยมันก็ไม่เกิน target ที่ผมต้องการ ทีเนี้ยก็ผมก็อยากจะลองเพิ่มเพราะว่าคนขับอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยไม่มีควันดำนะน่าจะเพิ่มได้อยู่ การลองเพิ่มดูนะครับ
ก็คือเพิ่มได้เลยนะเดี๋ยวนั้น
เพิ่มได้เลยไม่ใช่ลองคือสามารถเพิ่มได้
อ่า
แต่เพิ่มไปแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง
ก็ต้องเช็คให้ลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ใช่ก็คือมันก็เป็นขั้นตอนการจูนรถอะครั้งหนึ่งเวลาเราจูนเราส่งค่ามันก็แบบเป็นสิบสิบครั้งอยู่แล้ว
อ่า
ใช่เป็นเรื่องปกติมันไม่สามารถแบบโบ๊ะเดียวแล้วเป๊ะได้เลยคือมันได้ไหมมันได้แต่มันไม่ได้เป๊ะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับรถคันนั้นจริงๆโอเค
อ่า
อันนี้ผมก็จะลองแต้มเข้าไปครับ ไม่ใช่ลองอันนี้ผมก็จะแต้มค่าเข้าไปนะครับตามที่คนขับบอก
นะ โอเคมีควันแล้วครับ
อันเนี้ยมีควันแล้วต้องเอาลงแปลว่าค่าเมื่อกี้ที่ผมทำไว้อะโอเคอยู่แล้ว
เอาลง ใช่
ผมก็จะกลับไปตามค่าเดิม อันนี้คือแบบเขาเรียกว่าไงอะมันเป็นความง่ายอะครับ
คือต้องบอกว่า ไอ้เครื่องตัวเนี้ยมันจูนมาเยอะ เบสจูนมาบ่อยแล้วมันก็จะรู้แล้วว่าค่าโดยประมาณจะอยู่เท่าไหร่
อ่า
สารตั้งต้นมันอะนะครับ
เราก็มาลองเพิ่มบางคันมันก็อาจจะเพิ่มได้บางคันก็เพิ่มไม่ได้คือมันก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์
แล้วก็องค์ประกอบรอบข้างแล้วก็ความเหมาะส่มแล้วก็อายุการใช้งานของเครื่องยนต์
ใช ใช่
อะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
แต่โดยหลักๆอะจุดประสงค์หลักเราเลยคือความปลอดภัย
อืม
อืม
ใช่อันนี้คือแบบสำคัญที่สุดและการทำงานเราอะ
ความปลอดภัยของเครื่องยนต์ถูกไหม
ใช่คือเราไม่ได้อยากทำงานแล้วออกไปแล้วมีคนว่าเรา
อ่า อืม
ไม่งั้นแบรนด์ไม่อยู่มาถึงทุกวันนี้หรอกครับ
โอเค หลักๆคนขับก็มีประมาณนี้เนาะที่จะบอกจูนเนอร์เนาะ
อ่า เรียกว่าไงบอกมีประมาณนี้แต่อย่างเงี้ยเราจูนเสร็จขากลับอ่ะ
อ่า
ผมก็จะมีหน้าที่ดูอีกอย่างหนึ่งคือขับใช้งานแล้วอย่างเมื่อกี้เราดูช่วงที่ max performance
ครับ
ว่ามันไม่เกิน limit นะมันอยู่ในค่าที่เรา โอเคเป็นค่าที่เหมาะสมของรถคันนี้แล้ว
อืม
คราวนี้ มันคือเหมือนเก็บรายละเอียด ขากลับผมก็จะขับในช่วงที่คนส่วนใหญ่ใช้งานกัน
อ่า
แล้วเราก็ดูช่วงเปลี่ยนเกียร์ช่วง ขับใช้งานเร่งแซงดูว่าปกติไหม
อืม
อันเนี้ยเป็นแบบ ง่ายๆในการจูนรถที่เป็นรถเดิมๆ standard แล้วเพิ่มแรงม้าด้วยการใส่กล่องเฉยๆ อีกกรณีหนึ่งที่จะยากกว่านี้สำหรับคนขับก็คือ ไปเจอรถที่กรณีที่เป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็รถ300 400 500แรงม้าขึ้นไปอ่ะท้องมันก็แตะพันเลยนะรถ500แรงม้า
อ่า
ซึ่งรถพวกนั้นอ่ะคุมอาการรถยากกว่า
อืม
แน่นอนแล้วก็ skill ในการสับเกียร์อะไรเงี้ยก็ต้องมีเพราะว่าว่าวไม่ได้ว่าวก็เดี๋ยวเครื่องมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ คนขับที่จะขับรถระดับนั้นได้อะก็จะต้องรู้ว่ารถเกิดอะไรขึ้นยกคันเร่งให้ทันรถฉกซ้ายฉกขวาแก้พวงมาลัยให้ทันคือแบบ จะต้องมี skill ที่แบบสูงมากๆคือคนขับไม่ใช่ไม่สำคัญนะแล้วจังหวะที่เขาขับลักษณะยากๆแบบนั้นอยู่ความกดดันประมาณนั้นอยู่อะใจสั่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างก็จะต้องดูด้วยว่ามอนิเตอร์ต่างๆมันเป็นยังไงอาจจะดูรอบดูว่าช่วงไหนที่มันมีควันดำเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือน่ะผมว่า
อืม อ๋อ
skill คนขับสำคัญพอๆกับ tuner เพราะว่า เขาแทบจะเป็นคนสั่ง tuner เลยด้วยซ้ำ
อ่า
อ่ะเป็นคนดูผลลัพธ์จริงๆ ถ้าเขาเล่าให้ tuner ฟังผิดอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเพี้ยนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คืออย่างเนี้ยพวกเราอ่ะเป็น tuner กันทั้งคู่อะครับคือเราใช้ tuner ขับไม่พอแล้วเราก็ใช้ tuner จูนจริงๆอะไรเงี้ยคือเราสลับกันได้มีความเข้าใจตรงกันเราแบบทำงานกันมาแบบ 7-8 ปีแล้วอะเราเข้าใจทุกอย่างกันแล้วอะ คือเราทะเลาะกันทุกวันจนเราแบบเข้าฝักกันแล้ว <laughs> ซึ่งมันก็นั่นแหละผมมองว่า จูเนอร์ ECU Shop ทุกคนทำงานแบบเข้าใจกันหมดแล้วสลับหน้าที่กันได้ทดแทนกันได้หมดอะไรเงี้ย
อืม
และอย่างหนึ่งคือที่สำนักงานใหญ่อะเอา tuner ติดตั้งด้วย
อืม
เพราะว่า เอาตรงๆคือใส่ใจนั่นแหละนะครับไม่ได้แบบว่าแยกการทำงานว่าเฮ้ยคนนี้เป็นช่างสายไฟอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนแบบสลับแลกเปลี่ยนทำหน้าที่ทดแทนกันได้หมดเลย
อ่า
skill เหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ